การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดกาญจนบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่
สี่ หัตถศิลป์ถิ่นเมืองกาญจน์ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่อง ครบเครื่องอาหารคาว น้ำพริกแตงเปรี้ยว แตงเปรี้ยวเป็นผักชนิดหนึ่ง ผลคล้ายแตงกวา แต่จะมีขนาดใหญ่กว่า และมีลักษณะกลมรี ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงจะปลูกทิ้งไว้ในไร่ข้าว และจะเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาคม หรือช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งแตงเปรี้ยวจะสุก เมล็ดเนื้อข้างในจะมีรสเปรี้ยว ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงจึงนิยมนำมาทำเป็นน้ำพริก แกงป่าไก่มะเขือขื่น เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดกาญจนบุรี ที่นิยมรับประทาน เป็นแกงที่ไม่ใช้กะทิในการปรุงอาหาร และนิยมใส่เครื่องเทศจำนวนมากเพื่อปรุงรส ได้แก่ มะเขือขื่น กระชาย ข่า ใบกระเพรา พริกไทย และพริกแดง เป็นต้น ซึ่งเครื่องเทศเหล่านี้มีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกาย เพราะเป็นพืชสมุนไพร